สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมคือชาวราศีเมถุนตุลและกุมนะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด ค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุลมนะ ไพ่ใบแรกค่ะ ขึ้นมาเป็นเก้าถ้วย The Empress ชาวธาตุลมมีความเพียบพร้อมนะคะ จริงๆแล้วเป็นคนที่ perfect คนหนึ่งเลยทีเดียว แล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักความสัมพันธ์ค่ะ และเป็นคนที่มีอีโก้ในตัวเอง เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง ด้านความรักก็มักจะ เหมือนกับเข้าข้างตัวเองอะค่ะ ในตรงนี้เนาะ เป็นข้อเสียนิดนึงที่อาจจะทำให้ชาวธาตุลมอะเอ่อผิดหวังในเรื่องที่หวังหรือเรื่องที่ตั้งใจได้อะค่ะ ในเรื่องของความรัก The Lover นี่ก็เป็นข้อเสียของชาวธาตุลมเนาะที่ถ้าได้รักใครแล้วมันจะแบบ ค่อนค่อนข้างที่จะแนวอยู่ที่เป็นเอ่อความรักรุ่มหลง ความรักแบบรักแบบไม่ลืมหูลืมตาค่ะ ในตรงนี้นะ ถ้ารักแล้วก็ค่อนข้างที่จะบูชาความรักเลยแหละ The Sun ค่ะ Eight of Swords สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันก็มีความไม่ราบรื่นเข้ามาบ้างนะ แต่ก็บอกเลยว่าตัวคุณเองคาดหวังมุ่งหวังค่ะ ให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปได้ตลอดรอดฝั่งนะ มีความหวังค่ะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็บอกเลยว่า คนที่คุณดิวอยู่ด้วย เขาเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์เป็นคนที่ชาวธาตุลมหลงไหลใฝ่ฝันนะคะ ที่อยากที่จะ สานต่อกับความสัมพันธ์นี้ให้ยาวนานที่สุด อืม Queen of Pentacles เพราะรักเขามากๆค่ะในตรงนี้หลัง หลงรักเขาจนหมดใจแล้วนะคะ Nine of Wands สิบดาบ Eight of Pentacles และ Death ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุลมในช่วงนี้ตอนนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่คุณมีความหวังคุณ happy ending กับมัน แล้วก็ เอ่อ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ ความรักความสัมพันธ์มันอยู่ในโหมดของความสวีทความหวานแหววค่ะ อืม แต่จากเดือนนี้จะเกิดเหตุการณ์ที่มันอาจจะมีประเด็นกันบ้าง ที่ทำให้เกิดความเครียดที่เติบ เอ่อ ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันสะดุดหรือว่าเกิดความไม่ราบรื่นขึ้นนะคะ ในตรงนี้นะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดกันเนาะ เพราะด้วยพลังงานแล้วสิบดาบขึ้นมามันเป็นความเครียดความกดดัน หรือว่า บางทีบางครั้งอะค่ะ ชาวธาตุลมชอบเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดมามโนเนาะ บางทีบางครั้งมันอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้ เพียงแต่มันเหมือนระแคะระคายคนนั้นบอกคนนี้บอกอะค่ะ มันก็เกิด ความเครียดความกดดันเกิดความหวั่นใจเกิดขึ้นนะ อืม ก็อาจจะมีประเด็นกันสักพักหนึ่ง Eight of Pentacles เข้ามาค่ะ ยังไงแล้วยังคุยต่อยังไปต่อกันได้ยังแบบเอ่อเขาเรียกยังปรับความเข้าใจกันได้อยู่ อืม ช่วงเวลาที่อึมครึมไม่ชัดเจนเนอะเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ในหลายๆคู่อะค่ะ ที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะอึมครึมมันอาจจะมีอะไร ตะกิดตะขวงใจแล้วมันยังไม่เคลียร์ ในช่วงเดือนนี้จะได้คุยจะได้เคลียร์หรือว่าจะค่อยๆดีขึ้นจะค่อยๆจบไปในเรื่องที่มันเป็นปัญหาเป็นประเด็นกันนะคะ แต่ในหลายๆคู่ก็บอกเลยว่าปัญหาประเด็นจะเกิดในเดือนนี้นะ ก็ ระมัดระวังแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นเหมือนการพูด พูดกันคุยกันแล้วอาจจะผิดหูผิดใจกันไปอะค่ะในตรงนี้ที่จะเกิดประเด็นกันขึ้น แต่ก็บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ ยังคุยกันได้ยังเคลียร์ใจกันได้เนาะ อย่างที่บอกค่ะ คุณเป็นคนทุ่มเทให้กับความรักนะ ในตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงเนาะบางทีบางครั้งอะ คาดหวังมากไปหรือว่าทำเอ่อเหมือนก็อาจจะหวังให้เขาเอ่อ reaction กลับมาแบบไหนอย่างเงี้ย แล้วถ้าเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นอะชาวธาตุลมจะผิดหวังเนาะอืมยังไงก็เออเขาเรียกอะไรปล่อยตัวปล่อยใจตามสบายค่ะ เป็นธรรมชาติที่สุดเพราะว่ายังไงแล้วอะเขาก็เป็นคนที่เออ เรียกอะไรก็ take care ดูแลคุณดีเนาะมันเหมือนกับว่า คุณทั้งคู่ ที่เอ่อสานต่อความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เพราะว่าต่างคนต่างรักต่างคนต่างมีใจให้กันล่ะค่ะ เพียงแต่ว่าในเดือนนี้ก็ระมัดระวังเรื่องที่จะเป็นประเด็นกันบ้างเท่านั้นเองเนาะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขานะคะ ว่าในตอนนี้ พลังงานของเขาจะเป็นอย่างไร Strength ค่ะ อืม เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะคนคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมคนเท่าไหร่ สองถ้วย อืม Eight of Swords สิบดาบ ก็ระวังเรื่องเครียดๆเช่นกันนะคะ เพราะว่าพลังงานของเขาก็ขึ้นมาเช่นกันในความรักความสัมพันธ์อาจจะมีเรื่องเครียด อาจจะมีเรื่องที่ระหองระแหงกันเกิดขึ้นนะ หกเหรียญ แต่ยังไงแล้วเขายังต้องการคุณอยู่ในความสัมพันธ์ค่ะ สี่ไม้ สิบไม้ Eight of Wands เก้าไม้ และห้าเหรียญ อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของเขานะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับคุณกับเขาอาจจะมีสถานการณ์ที่ตึงเครียดใส่กัน มีสถานการณ์ที่ระหองระแหงกันอย่างที่มิกาบอกเนอะพลังงานค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันค่ะกับชาวธาตุลม ในตรงนี้ยังไงแล้วยังคุยกันได้ยังเคลียร์ใจกันได้ คุณเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขา คุณถูกสเปคตรงไทยตรงใจเขา อืม ในตรงนี้ค่ะ เขาก็คิดวาดฝันวาดอนาคตที่จะสร้างครอบครัวกับชาวธาตุลมนะ แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นณเดือนนี้ตอนเนี้ยมันน่าจะมาจากการ เอ่อ การงานด้วย แล้วก็เรื่องของ เอ่อ ครอบครัว มันเหมือนสภาวะแวดล้อมรอบๆตัวค่ะ มันทำให้เกิดแรงเครียดแรงกดดันเนาะ อืม แล้วก็เป็นปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆนะ ระหว่างเขากับชาวธาตุลมค่ะ ที่ยังต้องปรับกันอยู่เรื่องทัศนคติมุมมองเรื่องนิสัยในบางข้อนะ มันเหมือนพลังงานส่งขึ้นมาว่า เอ่อสิ่งที่จะเป็นปัญหาเป็นประเด็นกันน่ะมันจะเป็นเรื่องของเอ่อการปรับตัวเข้าหากันมากกว่าหรือนิสัยที่เขาไม่ชอบให้คุณทำคุณไม่ชอบให้เขาทำอะค่ะในตรงนี้ที่จะเป็นประเด็นขึ้นมานะแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนื่องด้วยจากเรื่องของงานเรื่องด้วยจาก เอ่อเรื่องของการเดินทางก็ได้เหมือนอาจจะอยู่ไกลกันนะช่วงนี้เวลานี้ทำให้เจอกันน้อยลงและยิ่งงานเข้างานเยอะก็ยิ่งทำให้ไม่มีเวลาแล้วก็มันมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะเวลาคุยกันเวลาที่จะ เอ่อเขาเรียกมีปฏิสัมพันธ์กันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเอ่อเกิดอารมณ์กันได้ง่ายแล้วก็แบบทะเลาะกันได้ง่ายในตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะแต่ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วเขาก็ยังอยากที่จะมีคุณไว้ในความสัมพันธ์แล้วก็ เขาเรียกยังคิดที่จะปรับตัวประคับประคองความสัมพันธ์อยู่เนาะอืมก็บอกเลยค่ะว่า ในตรงนี้ เหมือนกับว่าตอนเนี้ยเขาอะเหมือนมีโปรเจกต์ใหม่งานใหม่งอกเงยขึ้นมาแล้วมันทำให้แบบไม่ค่อยมีเวลาเนาะอืมอาจจะมีเวลาดูแล take care ชาวธาตุลมน้อยลงอะค่ะยังไงก็ต้องคุยกันเนาะทำความเข้าใจกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาไม่ให้เกิดประเด็นนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่พลังงานความเครียดๆเนาะโชว์ขึ้นมาแต่ว่า ยังไงแล้ว เขาก็ยังเอ่อเขาเรียกต้องการประคับประคองความสัมพันธ์อยู่พยายามที่จะปรับตัวพยายามที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีที่สุดนะคะเพราะในตรงนี้เขาก็คาดหวังเรื่องการสร้างอนาคต สร้างครอบครัวร่วมกับชาวธาตุลมนะ ค่ะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะสำหรับพลังงานของเขานะคะ ค่ะมาดูกันนะคะว่าเขารักคุณไหมคะในความสัมพันธ์นี้ เขารักเขาคิดยังไงเอ่ยสองไม้นะคะ เก้าถ้วยเขาก็เป็นคนที่เออเป็นสายเปย์เหมือนกันเนาะในความรักความสัมพันธ์ King of Wands อ่าเขาจริงจังเขามั่นคงกับคุณนะคะชาวธาตุลมถามว่ารักไหมรักเนาะแล้วก็ยังอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ The Sun ค่ะก็มีความหวังมีพลัง The High Priestess แต่ว่ามันก็เหมือนมีอะไรบางอย่างเนาะที่มันทำให้รู้สึกว่าเออมันยังต้องปรับกันอยู่อะเออในตรงเนี้ยค่ะแล้วก็ คุณเป็นคนมีเสน่ห์สำหรับเขาอะคุณเหมือนเป็นมนต์สะกดต้องเขาเลยแหละในตรงเนี้ยค่ะแล้วก็พลังงานของสิบเหรียญขึ้นมาความสุขเนาะ ความรักความสุขความหวังอะค่ะเหมือนคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขาแหละเขารักเขาจริงจังกับคุณนะโอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าคู่ที่โกรธกันจะได้ return คืนดีไหมเอ่ยในช่วงนี้ ในเดือนนี้ อ่าสิบถ้วย Page of Cups เจ็ดถ้วยยังไงเราโกรธกันไม่นานค่ะในตรงนี้คิดถึงกันอยู่เนาะ อืมเจ็ดไม้ ก็ตามสอดส่องตาม follow กันอยู่ค่ะติดตามกันอยู่ Wheel of Fortune สองเหรียญตัดกันไม่ขาดค่ะ ก็บอกเลยว่าคู่ที่โกรธกันจะกลับมา return คืนดีกลับมาคุยกันใหม่เคลียร์ใจกันใหม่สานต่อความสัมพันธ์กันได้เหมือนเดิมนะคะยังไงแล้วไม่มีอะไรแยกคุณได้หรอกในตอนเนี้ยเพราะว่าต่างคนต่างเขาเรียกหลงรักกันอะต่างคนต่างเป็นเขาเรียกเป็นความรักลุ่มหลงเป็นความรักที่ต่างคนต่างมีใจให้กันนะคะมีความเสน่หาให้กันนะคะในตรงนี้ระหว่างคู่ของคุณเนาะยังไงแล้ว โกรธกันได้ไม่นานค่ะเดี๋ยวก็คืนดี return นะคะ โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะ The Hanged Man ค่ะ Eight of Wands Queen of Swords ชาวธาตุลมก็ยังคิดเยอะคิดมากอยู่นะคะ ในตรงนี้เนาะ เหมือนกับว่า ไม่ว่าจะมีอะไรมากระทบหรือว่าไม่ว่าจะรับรู้อะไรมา มันเหมือนนำเก็บมาคิดเยอะไปแล้วอะ แต่ว่าไม่กล้าคุยกับเขาไง มันก็เลยวนเวียนอยู่ในความคิดของตัวเองก็จะทำให้กลุ้มใจอะค่ะ ในตรงนี้นะคะ Eight of Swords อ๋อ สิบถ้วยและสิบไม้ มีเรื่องเครียดๆเข้ามาค่ะ เก้าดาบ มีเรื่องที่คุณทั้งคู่ อ่า เขาเรียกอะไร มันเหมือนเป็นการโกรธ การงอน การนอย หรือมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาเนาะ อืม ชัดชิด แต่ยังไงแล้วยังคาดหวังความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจนค่ะ เก้าเหรียญ อ้อ เป็นเรื่องของเวลาเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนั่นเองในช่วงจากนี้ไปเนาะ มันเหมือนกับว่า อย่างที่มิกาบอกนะว่าพลังงานของเขาเหมือนมีงานเข้าโปรเจกต์เข้า มีเรื่องงานเข้ามามากอะค่ะ ทำให้เป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะต้องทุ่มเทเวลาให้กับการทำงาน แล้วมันทำให้ไม่ค่อยมีเวลาดูแล take care ชาวธาตุลมเนาะ เพราะพลังงานโชว์ขึ้นมาเป็นเรื่องของการ take care ดูแลค่ะ ที่มันไม่มีเวลาให้กัน แล้วก็ เอ่อ เป็นสี่ สี่เหรียญขึ้นมา แล้วก็ห้าไม้ขึ้นมา มีเรื่องของความหึงหวงเนาะที่ตามขึ้นมาด้วย ในตรงนี้ค่ะ เอ่อ ด้วยแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมแล้วนะคะ บอกเลยว่า มันมี เอ่อ อาจจะได้เริ่มได้ทำธุรกิจใหม่ๆ ได้เริ่มได้ทำงานใหม่ๆอะค่ะ ในตรงนี้ที่ทำให้ค่อนข้างที่จะยุ่งไม่ว่าจะเป็นชาวธาตุลมเองหรือคนรักเนาะ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะขาดความหวานแหววอะ ไม่ได้เติมความหวานแหววให้กันนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกน้อยๆ รู้สึก เอ่อ อาจจะมีความหวาดระแวงเกิดขึ้นก็ได้ ถ้างานเป็นของเขาไม่ใช่ของชาวธาตุลมนะ มันเหมือนกับว่าชาวธาตุลมเก็บมาคิดเยอะคิดมากค่ะ ถามว่ามีความสุข เขาเรียกเรื่องเงินน่ะ มันมีความสุขอะ เออ เรื่องทรัพย์สิน เรื่องเงินตรงนี้มีความสุขนะคะ แต่ว่าเรื่องของการดูแล take care มันเหมือนขาดเวลาดูแล take care กันน่ะ แต่ มีรักดีๆเนาะ แต่ไม่มีเวลาค่ะ ด้วยพลังงานขึ้นมาเนาะ แล้วมันเป็นปัญหาเรื่องความหึงหวงในตรงนี้ ด้วยความมีเสน่ห์ของเขาด้วย อาจจะมีคนเข้ามาเตาะคนเข้ามาขายขนมจีบอะค่ะ เพราะพลังงานห้าไม้ขึ้นมาด้วยเนาะ มันเป็นอะไรที่ อาจจะมีปัญหามีประเด็นกับเรื่องบุคคลที่สามที่เข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ แต่มันยังไม่ได้มี เอ่อ พลังงานของ เอ่อ รักสามเศร้าเนาะ มันจะเป็นแค่คนเข้ามาเตาะคนเข้ามายุ่งวุ่นวายอะค่ะ ด้วยความมีเสน่ห์ของเขา มันจะทำให้เกิดความหึงหวง จะเกิดปัญหาเกิดประเด็นกันเกิดขึ้นในตรงนี้ก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็เหมือนต้องใช้เหตุผลในการคุยกันเคลียร์ใจกันนะคะ มองว่า เอ่อ อย่าฟังคนอื่นเยอะ เพราะว่าคนอื่นจะทำให้ตัวชาวธาตุลมเองนี่แหละ ที่จะทุกข์ใจที่จะมีประเด็นกันได้ ให้คุยกันเคลียร์ใจกันกับเขาดีกว่า หรือใช้เหตุผลในการคุยค่ะ อืม การฟังคนอื่นบางครั้งบางทีมันไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดเนาะแล้วมันจะทำให้ เกิดการทะเลาะกันเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่องได้ค่ะในตรงนี้ต้องให้ระมัดระวังนะเพราะว่าพลังงานความเครียดพลังงานของอุปสรรคปัญหามีโชว์ขึ้นมา แต่ถามว่าคุณทั้งคู่ถอดใจไหมไม่ได้ถอดใจไม่ได้มีการ move on นะ จริงจังชัดเจนกับความสัมพันธ์ด้วยซ้ำไป เพียงแต่ว่ามันมีตรงนี้เกิดขึ้นมาก็ระมัดระวังแล้วก็คอยประคับประคองกันไปค่ะ ด้วยพลังงานแล้วคุณทั้งคู่ไปต่อได้ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเพราะว่า พลังงานความรักยังอยู่แล้วก็ความ ต่างคนต่างจริงจังในความสัมพันธ์นะคะยังไงแล้วไม่ถอดใจเนาะไม่ถอดใจแล้วก็ไม่คิดที่จะ จบความสัมพันธ์แน่นอนนะคะในตรงนี้ไปต่อกับความสัมพันธ์นะ อืมมิกะเพิ่งเห็นว่า ไพ่ตกขอบเดี๋ยวมิกะขยับกล้องนิดนึงนะคะขอโทษนะคะอ่ะโอเคค่ะในตรงนี้ค่ะบอกเลยว่าถ้าคู่ไหนที่มีปัญหามีประเด็นหรือมีเรื่องระแคะระคายแนะนำให้เคลียร์ใจกันไปเลยค่ะเพื่อไม่ให้เกิด ความเข้าใจผิดกันเนาะเพราะในตรงนี้พลังงานขึ้นมาจะเป็นความเข้าใจผิดกันได้ มองว่าถ้างานเยอะงานยุ่งงานเข้าแล้วต้องเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเพื่อจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีเนาะเพราะยังไงแล้วคุณทั้งคู่พลังงานความรักยังอยู่ยัง คาดหวังถึงการสร้างครอบครัวที่มั่นคงอยู่ค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุลมนะคะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะแล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวัง happy ending นะคะและกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ